สวัสดีครับ ผมพาทุกท่านมา ชมบรรยากาศโรงแรมของเรานะครับจะดา เผื่อใครอยากจะแวะเวียนมา แถวแถวระยองนะครับ มาดูได้เลยนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนวิลล่านะครับ ตึกข้างล่างนะครับ มี4ตึกนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นตึก4ชั้นนะครับ มีวิวนะครับ บรรยากาศนิดหน่อย นิดหน่อยพอกรุบกริบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวแถวแถวหาดนะเราของเรามีในส่วนของรถบ้านด้วยนะครับ นี่ นะครับ เป็นด้านในนะครับผม อันนี้บรรยากาศนะครับ หน้าหาดของเรานะครับ บรรยากาศหน้าหาดของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ร้านอาหารหน้าหาดของเราก็คือ ชื่อว่าบูบูบีชนะครับผม บูบูบีชเลย ก็จะประมาณนี้ เลยนะครับ